ถ้าคุณกำลังมองหาคอมระดับไฮเอนด์ทั้งแรง ทั้งสวย และให้ประสบการณ์ที่เหนือระดับ ตัวนี้เลยขั้นสุดของปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มจากหัวใจหลัก Intel Core Ultra เก้า ประสิทธิภาพแบบเรือธงที่ออกแบบมาเพื่อการทำงานระดับโปรและการเล่นเกมแบบเหนือชั้น การ์ดจอ ASUS RTX ห้าศูนย์เก้าศูนย์ ทับ สามสิบสอง จี บี จี ดี ดี อาร์ เจ็ด พลังที่ประมวลผล เอ ไอ และกราฟิกที่เร็วที่สุดในโลกตอนนี้ ทุกเกม ทุกโปรเจกต์ ทุกไฟล์ render ไม่มีคำว่ารอ เมนบอร์ด ROG Strix ซี แปดเก้าศูนย์ อี Gaming Wi-Fi ดีไซน์แบบพรีเมียม ฟีเจอร์แบบจัดเต็มรองรับในอนาคตอีกหลายปี แรมขั้นสูงสุด G-Skill Trident ซี ไฟว์ อาร์ จี บี เก้าสิบหก จิก ดี ดี อาร์ ห้า หกพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ออกแบบมาสำหรับงานใหญ่ไฟล์หนัก และมืออาชีพตัวจริง เอส เอส ดี ก็ตัวท็อปเช่นกันค่ะ Samsung เก้าเก้าศูนย์ Pro สาม เทราไบต์โหลดเร็วเปิดไว ระดับการใช้งานแบบ Luxury พลังงานนิ่ง ไฟเสถียร เอ็ม เอส ไอ Mech เอ ไอ หนึ่งพันหกร้อย ที แปดสิบ พัทไทเทเนียม Power ระดับ High End ที่ผลิตมาเพื่อรองรับระบบสูงสุดระดับนี้โดยเฉพาะ ทั้งหมดนี้นะคะ ประกอบลงอยู่ในเคส High วาย เจ็ดสิบ ดีไซน์หรู โชว์ฮาร์ดแวร์แบบเท่ เรียบมินิมอล เสริมแสงไฟ wireless ครบชุด พร้อมกับชุดน้ำ ROG Ryujin ทรี Extreme หน้าจอ OLED ระดับพรีเมียมที่สุดในกลุ่ม All in One ทั้งหมดนี้ราคาความหรูหราที่มาพร้อมพลังดิบอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท ที่ The Tower Computer เราประกอบอย่างประณีตจัดสายเนียบ และตรวจเช็คทุกขั้นตอน เพราะว่าคอมระดับนี้ต้องคู่กับบริการที่พรีเมียมเท่านั้น อยากประกอบตัวท็อปแบบนี้ทักที่ The Tower ได้เลย The Tower Computer เราจัดให้ตามงบครบจบทุกความต้องการ